นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสาน แจ้งข่าวดี ประกันรายได้ข้าว กรมการค้าภายในส่งหนังสือด่วนที่สุด นัดเคาะประกันราคาข้าววันที่ 21 พฤศจิกายน ทีเดียว 6 งวด เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ โครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 ฤดูกาล 2565/2566 และโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไร่ละ 1,000 บาท หรือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่ วงเงินรวมประมาณ 81,200 ล้านบาท ตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอนั้น ล่าสุดนายธีวริศ พรพันธวิทย์ นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสาน และในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์การอ้างและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2565/66 รอบที่ 1 เผยว่าทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ลงนามโดย นายกฤษณาทองประเสริฐ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตร 1 อนุกรรมการและเลขานุการ ได้มีหนังสือเชิญประชุม ราคาเกณฑ์อ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2565/66 งวดที่ 1-6 นอกจากนั้นยังมีวาระเพื่อทราบ 3 วาระ ประกอบด้วย 1. มติคณะรัฐมนตรีโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2565/66 2. ความคืบหน้าผลการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 3. ผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2565/66 ทั้งนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมเกษตรโดยตรง คาดว่าการจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท จะเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 เป็นต้นไป